อะไรมาอะไร What สาม สอง พี่พลังงานผมหมดแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้อยู่เกม Submarine Simulator ฮะใช่แล้วฮะ ตอนนี้เราได้กลับมาอยู่ใน Roblox ใช่แล้วเกมใน Roblox ผมต้องพูดก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเกม Roblox ไม่ใช่หมายถึงไม่ได้เล่น ไม่ได้อัดคลิปเกมใน Roblox ให้ก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้เล่น Roblox นะฮะ ผมเล่นนะฮะ ผมเล่น แล้วพูดตรงๆว่าเกมใน Roblox นี่ผมเล่นมาเยอะมาก เกมผีทุกเกมใน Roblox ผมเล่นเกือบครบทุกเกมนะฮะ แต่แค่จำชื่อไม่ได้เฉยๆฮะ ครับผม นี่เป็นเกมหนึ่งในเกมที่ผมยังไม่เคยเล่น แล้วผมรู้สึกสนใจมันมากฉะนั้นเกมนี้คือเกมเราได้จำลองการเป็นเรือดำน้ำที่ต้องไปล่องลอยอยู่ใต้พื้นทะเล ลงไปเรื่อยๆในมหาสมุทร อะไร Deep Arena อะไรสักอย่างอะไรเรียนาอะไรสักอย่างอะสงสัยเป็นหมาเรียนาแน่ๆเลย โอเคฮะ นั่นแหละคือ น่าจะประมาณนี้ของเกมนี้ฮะ แล้วเราได้ได้แค่คนเดียว เราจะไม่มีเพื่อนหรือไม่มีใครเลย ครับผม นี่คือ Submarine Simulator เราไปเจอในเกมดีกว่า อืม ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าผมนี่เล่นเกมผีใน Roblox มาเยอะมากฮะ นี่ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าสอง เออ มี มีช่างเรือ มีช่างเรือดำน้ำนั่นแหละ เออ ช่างเรือ เป็นช่างทหารเรือฮะ ได้สร้างขึ้นมาแล้วออกแบบ pod ที่สามารถดำน้ำลึกได้ อืม แล้วมันจะช่วยห่อหุ้ม ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า ช่วยออกปฏิบัติการใต้พื้นน้ำได้อะฮะ อืม แล้ว pod เนี่ย ได้ถูกเอาไป test แล้วใต้ทะเลฮะ อืม ถึงอย่างนั้น pod นี้ก็ยังมี limit เพราะว่าจุได้แค่คนเดียวฮะ มันใช้ได้ดีมากในพื้นที่ เอ่อ พื้นที่น้ำลึกมากๆฮะ ที่เป็นพื้นที่อะไรนะ มาเรียนาทีช อืม น่านน้ำมาเรียนา ไม่ใช่น่านน้ำดิ ต้องเป็นซอกมาเรียนาฮะ ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วมั้ง เพราะว่ามันน่าจะมีแบบเขาเรียกว่ามีการพูดถึงหรือมีเรื่องเล่าต่างๆให้ฮะ อืม พวกเรานั้น rooting for you พวกเรานั้นจะรอเก็บซากคุณไม่ใช่หมายถึงจะรอช่วยคุณจะว่าทำงานของคุณได้สำเร็จซะแล้วกลับมาที่ผืนน้ำพวกเราหวังว่าคุณนั้นจะโชคดีถึงที่สุดนะ โอเค ทุกคนอย่าลืมนะฮะ นี่คือเกมผี แล้วเออผมรู้สึกว่าเกมนี้จะได้เขาเรียกว่านะ จะได้ จะได้แรงบันดาลใจมาจาก Five Nights at Freddy's อะฮะ อืม เราก็จะแบบอยู่ในห้องเครื่องอย่างนี้ใช่ไหมคลิกซ้ายเพื่อดูนี่ได้ ผมนี่เคยเล่น Five Nights at Freddy's นะ เล่นแค่ภาคแรกอะแล้วก็ไม่จบแล้วผมก็เลิกไปเลย เขาบอกว่า complete task ตรงนี้ฮะ โอเค กดคลิกซ้ายค้าง อ๋อ นี่มันสแกนตัวแพลงก์ตอนป่ะ แล้วเราขยับไปไหนไม่ได้เหรอ อยู่แค่ในเรือนะ แล้วรู้สึกว่ามันจะมีหลอดพลังงานด้วยโอ้โห มีหลอดพลังงานมีหลอดออกซิเจนโอเคออกซิเจนหมดกูคงตุย Restart Power Scan Record แป๊บนึงนะผมขอดูตรงนี้ก่อน นี่คือแสง เราสามารถ refill ออกซิเจนตรงนี้ได้ฮะ อ๋ออย่างนี้แล้วไงต่อผมรู้สึกหลอนหน้าตาตัวเองมากเลยตอนเนี้ย แล้วดูไงอ่ะ อ๋อนี่ไง คือมันเปิดได้มันคล้ายๆ Five Nights at Freddy's ไงเราสามารถเปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดกล้องอะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กล้องฮะแล้วเพราะเราไม่มีกล้องติดที่ที่เรือใช่ไหมมีแต่แบบรายงานว่าต้องทำอย่างนู้นทำนี้อ๋อได้คอสองโอเค Hello how are you อันนี้ต้องกดพูดหรือเราต้องพูดเองวะ Hello how are you I'm in underwater แล้วมีเสียงน้ำด้วยนะเฮ้ยแป๊บนึงนะ นี่กูอัดยังเนี่ยโอเคผมอัดแล้วนึกว่าลืมอัด <laughs> นึกว่าคนลืมอัดอีกแล้ว แล้วมันมีเสียงแบบเหมือนแบบเป็นเสียงน้ำบุ๋งบุ๋งแบบบุ๋ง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 อ่ะ เฮ้ยชิบตกใจแม่งเฮ้ยอ๋อไปข้างหน้าใช่ไหม อ๋ออย่างนี้นี่เองฮะแต่มันต้องมีตัวอะไรบางอย่างขึ้นมาดิอ๋อมันเป็นกลการขึ้นไง lifting ฮะ นี่คือจบไปวันแรกแล้วโอ้ง่ายมากโหถ้าเกิดมีแค่นี้แบบว่า
Easy.
ในการทำงานนะแต่เห็นว่ามันมีผีด้วยนะหรือตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นอ่ะ ชิบหายเจ็ดวันใช่แม่งมีเล่นเจ็ดวันนี่ว่ะหกวัน นับถอยแล้วหกวันฮะอ๋อนี่เกมจับไพ่ปะ โอ้โหกูโคตรเกลียดเกมจับไพ่เพราะกูจำไม่ได้ว่าแม่งวางไว้ไหน โอเคจำได้ละ <laughs> คิดว่าความจำกูดีขนาดนั้นเลยเหรอ What เดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยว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 แล้วมันเป็นภาพเนี่ยปกภาพมันต้องสดใสดิแล้วมันเป็นหน้า What the heck ขนลุกสู้เลย อะไรวะ ทำไมหน้าแล้วมีเสียงหัวเราะด้วยโอ้โหแม่งเลย ไหนดูท้าก่อนนะวันนี้มี take sample หนึ่ง สองแล้วก็ record สองมีสแกนหนึ่งด้วย นี่แม่งคือเกมผีไม่ใช่นี่มันคือเกมสดใสที่ที่มีบรรยากาศเป็นเกมผี ไปนึงนะเขาให้อะไรนะสแกนหนึ่งให้ผมสแกนก่อนเลยเอาอันง่ายสุด อะไรมาอะไร ดูข้างนอก มาดูข้างนอก What I don't get it down here ฉันไม่มีใครมาเจอหรือมาใครมาเยือนที่นี่เลยอ่ะ นายลองนึกภาพสิที่เราต้องอยู่ตัวคนเดียวอ่ะตลอดเวลาฉันดีใจนะที่ฉันในที่สุดก็เจอใครสักคนที่ต้องพูดด้วยได้แล้วอ่ะเดี๋ยวหน้ามึงไม่น่าพูดด้วยได้เลยโอ้ไม่ดูเหมือนว่าพลังงานของนายกำลัง malfunction อยู่อ่ะผมไม่รู้ malfunction แปลว่าอะไรนะนายจะต้อง restart คอมพิวเตอร์ตัวเองนะเข้าใจไหม มือมาบะบะอยู่เป็นคนทำให้ฉันเป็นอย่างนี้แน่นอนเลยแป๊บนึง What ทำไงอะเฮ้ยเชื่อไหมเฮ้ย โค้ชเขามาคุยกันนี่ให้นายพวกเราเป็นเพื่อนกันนะทำไม นายนายไม่คิดจะแชร์ประสบการณ์ของนายให้คนอื่นฟังอะฮะ ฉันขอเริ่มก่อนละกันนะ เออ ผมควรทำงานหรือว่าฟังมันดีอะ แต่ออกซิเจนผมใกล้หมดแล้วนึงนายไม่อยากแชร์ประสบการณ์ของตัวนายให้ฟังหน่อยเหรอ ขอโทษนะ ของั้นฉันปล่อยให้นายทำงานดีกว่า ไว้เจอพรุ่งนี้ ชิต what แล้ว แล้ว power เราแบบใกล้หมดเลยอะ เมื่อกี้มันตัวอะไรอะ ไอพี่มืดพี่หอมแห้งกระหล่อง ยู อา ยู ไปอยู่บนนั้นไม่ใช่หมายถึงอยู่ใต้นั้นได้ยังไงหมายถึงใต้น้ำอะ โอ้โหแล้วพี่แกชวนคุยซับพลังงานเหลือแบบ ใกล้จะหมดรีบใกล้จะหมดเลี้ยวอะแป๊บนึงนะถูกปะวะ โอเค record สองปะ record สองสแกนหนึ่ง อย่ามา jump scare ไม่ใช่บอกว่าเออฉันปล่อยงะฉันปล่อยให้นายทำงานไปก่อนนะเพื่อนและอีกสักพักหนึ่งก็มาแดกกูที่หลังอ่ะไม่เอานะ สำหรับใครที่ไม่รู้ฮะเกิดราคาออกซิเจนมากๆเราก็จะหน้ามืดอย่างนี้แหละคล้ายๆคนแบบ กำลังจมน้ำหน้าก็เริ่มมืดและหลังจากนั้นเราก็เริ่มหลับไปพอเราหลับไปปั๊บรู้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเกิดใหม่พูดง่ายๆคือหลังจากนั้นเราก็จะเป็นสลามฮะ แต่เราก็ไม่เห็นตัวอะไรอยู่ในสแกนเลยนะ อ่ะฮะเสร็จแล้วมาปะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ขึ้นดีกว่าขึ้นไปดีกว่าขึ้นดีกว่า เดี๋ยวแบกจะหมด พี่ใครก็ได้กูเจอตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้านล่างใครไม่รู้ please ช่วยกูทีลงไปกับกูสองลำก็ได้ทำมาสองลำแล้วค่อยๆประกบชีตกันไม่ใช่หมายถึงอยู่ใกล้ๆกันไว้ วันที่ห้าไม่ใช่หมายถึงห้าวันหลังจากนั้น เกมเลยวะน่ะ อ้าว อ๋อต้องหลบเหรอ โอเคโอเค หลบก็หลบ ตามจริงมันก็เป็นเกมแนวนี้มันก็แบบไม่ได้ยากอยู่แล้วนะถ้าเกิดทำออกมายากเกินมันก็เล่นไม่ได้ดิโถ่ไอ้กูพูดอะไรอยู่นะ โอเค โอเค โอ้โหมาละ ถ้าผมชนจะเป็นไรวะ อุ้ยมันก็เจ็บนี่ว่า ทำไมเป็นหน้าของคุณผู้หญิงที่แบบหน้าเลือดค่ะเลือดซกอ่ะเลือดซก อืม ดอสเซอร์บอลแต่เมื่อกี้เป็นหัวคน นี่กูจะเป็นหนึ่งในผู้ที่หายไปใช่ไหมหรือว่ามีคนก่อนนั่นลงมาก่อนแล้ววะวันดีไม่อยู่วะไม่อยู่ฮะผมทำงานเลยโอเคเปิดคอมฮะ test sample สาม record สามสแกนสองโอ้โหแม่งทำไม งานมันเยอะจังอะ เพื่อนอย่าเพิ่งมานะเคลียร์ป้าขอทำงานก่อนรู้ไหมว่างานมันสำคัญมากเลยเราต้องทำงานให้เสร็จอะเพราะถ้าเราทำงานไม่เสร็จเราก็จะโดนครูตีเข้าใจไหมเฮ้ยสมัยนี้เขาต้องแบบ มีครูตีอยู่ปะ นายไม่ใช่เพื่อนตัวจริง ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่คิดอะไรกับฉัน ฉันรับรู้ได้ว่าวิญญาณของแกนั้นมันไม่บริสุทธิ์ Demon like me ปีศาจก็รู้เหมือนฉันแหละหมายความว่าไงวะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มาช่วยก็ใจเย็นก่อนอย่าพึ่งหลอกหลอนโอเคไหมเราคุยกันได้เพื่อน อ่าเฮ้ยเชี่ยแม่เฮ้ย อะไรเรามาทำอะไรตรงนี้ วอ take sample เราเป็นหน้าคุณผู้หญิงแล้วฮะ โอ้ my god ฉันต้องโดนเล่นแน่ๆเลยโอ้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 ยออกซิเจนฉันก็เริ่มหมดฉันต้องรีบไปเติมด่วน พี่ พี่โยงเฮ้ยเชี่ยแม่งเฮ้ยโอ้ยแม่งไม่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  ไม่ พี่รู้ไหมพี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพี่กำลังทำให้ผมกลัวนะรู้ป่ะเต๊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 ะไม่พี่พี่รู้ไหมว่าพี่กำลังทำให้ผมกลัว ถ้าเกิดพี่ยังขยับเข้ามาอีกนะ สัญญาได้เลยว่า กูสัญญาได้เลยว่าจบงานนี้ไปมึงโดนกูสาปแน่ กูจะสาปให้ไม่ผุดไม่ให้เกิดเลยไม่สนว่าจะเป็นปีศาจมากกว่านั้นหรือเปล่านะรู้ไหม แป๊บ มันลดเร็วมากมันลดเร็วมากมันลดเร็วมาก ไม่แล้วผมควรทำไงอะพลังงานลดรัวๆเลยอะแบบ ไม่หยุดเลยตอนเนี้ย Restart power เหรอ โอ้โหเราต้อง restart power เนี่ยไม่ใช่ปิดคอม ผมลืมไหมครับเราต้อง restart power ชีตแล้วเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่พอฮะหก ห้าละคือถ้าเกิดเป็นติดไฟที่พลังงานมันแดงปั๊บเราจะไม่ต้อง restart power ฮะ ชิบหายละ ตูตายแน่ๆไอ้นี่เพิ่งเพิ่งบอกกูไม่ใช่เพื่อนตัวจริงไปเออเพิ่งเจอกันจะเป็นเพื่อนตัวจริงกันได้ไงอะ พี่พลังงานผมหมดแล้ว อะไร พี่ใจเย็นก่อนนะ เกมจบ เอ่อมีข่าวรายงานที่เอ่อเหมือนแบบ เราได้ จมน้ำตายฮะก็คือพลังงานมันหมดอะแล้วมันไอ้เนี่ย ในเวลา เดี๋ยวนะ ชิบหายละนี่มันเวลาเดียวกันกับที่ผมอัดคลิปนี่หว่าสิบ สิบสามฮะ ตั้งแต่เข้าวันที่สามมาเนี่ยออกซิเจนนี่หมดรัวเลยนะ ได้ไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริง จะรู้ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรกับฉันอยู่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าวิญญาณของแกนั้นมันไม่บริสุทธิ์น่ะ ปีศาจก็คงคิดแบบเดียวกับฉันแหละมั้ง ไม่ได้แดกหรอก คิดจะดูเหรอดูหน่อยก็ได้ คิดว่ายิ้มอย่างนั้นแล้วใครจะชอบแกเหรออย่ามาทำอย่างเอ้ยขยิบตาด้วยเหรอเฮ้ยมีขยิบตาด้วยเลย เฮ้ยหรือว่าเป็นตัวอะไรบางอย่างหรือเอเลี่ยนวะไม่ใช่ผีหรอกมั้งผมว่าเพราะมันขยิบตาได้ไงผีอะไรขยิบตานะ ผีมันต้องแบบเป็นวิญญาณแบบที่แบบลอยไปลอยมาอะไรอย่างงี้เออ แต่ก็เป็นแบบผีที่แบบเป็นปีศาจที่แบบมันมีร่างกายเงี้ย เชี่ยเอ้ยกูก็ตกใจทุกทีเลย โอเคผี ผีแหละผีแหละแม่งลอยเข้ามาตรงหน้าขนาดนี้กูทักนิดหน่อยไม่ได้เลยแม่งจัก <laughs> กาจะถากหน้าอย่างเดียวเลยอะ ชิบหายแล้วมันเคลื่อนมันขยับไปมาแล้วฮะ ผมว่าผมไม่ต้องระวังเรื่องเสียงของเกมนี้นะมั้งเพราะว่าเสียงมันก็ไม่ได้ดังเหมือนเกมอื่นอะ ทุกคนจะได้รับประสบการณ์อันไพเราะที่มันสนอหู รวมถึงเสียงของผมที่กรีดไปมา ไปแล้วนะ bye bye ไปแล้วนะเพื่อน เพื่อนนะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าถ้าเกิดเล่นเป็นอ่ะได้ชิเมละฮะ เย้ วันที่สี่ เราไม่ใช่ลอยหมายถึงวันที่สี่หลังจากนั้นเอ้ยถอยคือมันนับถอยหลังอ๋อนี่นับถอยหลังมาเรื่อยๆฮะเออ นี่เราแบบขยับเป็นตัวละครเลยนะโอ้โหนึกว่าเป็นตัวละครใน Roblox เรา สวัสดีฮะ เธอเป็นยังไงบ้างตัวเราเป็นคนพูดนะเราชื่อว่าไบอันฮะ หมอบอกว่า ดูไม่ดีเลยอะ พวกเราพยายามทำถึงที่สุดแล้วอะเพื่อให้เธอมีชีวิตรอดอะ ให้ผมไปเจอเธอได้ไหมครับ พวกเรายัง คือพวกเราไม่อยากให้คุณไปเจอเธอในตอนนี้นะ ได้โปรดขอละ ผมขอโทษจริงๆคุณโจ อ๋อไบรอันโจเหรอ ชื่อน่าจะประมาณนี้ชื่อเล่นเราแล้วชื่อโจเพราะว่าคนต่างประเทศเขาจะอ่านชื่อ นามสกุลก่อนแล้วก็ไปชื่อตามหลังฮะ ไบรอันเฮ้ยหรือว่าหรือว่าโจไบรอันวะ เพราะตามจริงคนต่างประเทศเขาจะต้องอ่าน อ่านนามสกุลก่อนชื่อฮะ เฮ้ยเชื่อไหมเฮ้ย What อะไรอ่ะเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วโอ้เลยข้อสามโอ้สามเลยเลย โอ้โหวันนี้ทำ task สามอย่างอย่างละสามฮะแม่งไม่มี task เป็นร้อยเลยค่ะวันหน้า โอ้โหจังๆเต็มหน้าเต็มหน้าเต็มตา โอ้โหแล้วออกซิเจนแม่งลดไปเร็วมาก โอ้ my god เกม Roblox ไม่ว่าจะเกมไหนเกมไหนก็มักจะเล่น jump scare นี้กับฉัน แกช่างร้ายกาจ ร้ายกาจ ปรากเปลืองมากเพื่อน โอ้ยมุมเดิมเลยเพื่อน นายบอกฉันได้ไหมว่าประเทศไทยอ่ะอะไรมันเด็ดๆที่ประเทศไทยบ้างอ่ะโอ้โห กะหรี่ปั๊บเพื่อนกะหรี่ปั๊บอะไรที่เด็ดๆในประเทศไทยอ่ะต้มยำกุ้งไงไม่เห็นยากเลย ชิตมันรู้เราเป็นคนไทยฮะถ้าเกิดมึงเล่นอะไรอยู่ในคอมกูอีกนะกูจะกดออกเกมแล้วจบคลิปนี้ทันทีเลยกูสัญญาโอ้พระเจ้าแล้วมันรู้ว่าเราเป็นคนไทยฮะเพราะว่าตัวเขาเราอยู่ประเทศไทยไงมันน่าจะรู้อยู่แล้วไง จีซึตลกหรือไงแม่งเลยมาเล่นเงี้ยกลัวคนอื่นไม่รู้เลยกูเป็นคนไทยอ่ะ <laughs> โอ้โห โอเค restart power ฮะ กูเห็นนะอยู่หน้านะกูเห็นนะ No use screaming no one can hear ไม่ต้อง ไม่ต้องกรีดหรอกโอเคไม่ต้องกรีดไม่เป็นไรยังไงทุกคนก็ได้ยินกูเพราะว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้ยินผมกรีดตลอดละนี่ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องกรีดหรอกเพราะไม่มีใครได้ยินเสียงแกหรอกนะกูกรีดไปหลายรอบแล้ว <laughs> อย่ามาดักกันให้ยากว่ะกูดักก่อน โอ้ย จีสุด โอ้ยกูจะไม่เป็นงานเป็นการแล้ววันนะ แล้วเหลือสแกนอีกสามด้วยนะโอ้โหผมนี่แบบ อย่างชอบเลย แล้วทำไมไม่ยอมบอกให้คนอื่นมาช่วยนะ ว่ามันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง ถ้ามันเป็นช่วงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดห้านะผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละผมลืมละไตเติ้ลอะ <laughs> ผมลืมไปหมดละตอนนี้ โดนผีหลอกไปหลายทีอย่าพูดว่าโดนผีหลอกเลยขนาดผีไม่หลอกผมยังลืมเลย <laughs> อะไรวะขนาด ในปีช่วงปีอะไรหนึ่งเก้าเจ็ดห้าหรือหนึ่งเก้าห้าเจ็ดไม่รู้นั่นแหละก็ มากสุดก็แบบบรรจุได้แค่หนึ่งคนใช่ไหมเรือดำน้ำอืม เจี๊ยบ ไอ้ห่ากูจะ ออกซิเจนหมดแล้วไหมเล่าโอ้โหแล้วมันแบบ อีกทีฮะ มากระจุยกระจายแล้วทากสุดท้าย เพื่อนเร็วผ่านครึ่งมาแล้ว <gasps> ตลกวะ กูขาดนิดเดียว เฮ้ย ไม่อยู่ขึ้น โอ้ย สี่รีเบิร์ด และชื่อตัวกูที่บอกถึง ไอ ดี และทุกคนสามารถตามได้ขอบคุณที่บอก สามวันหลังจากนั้น ไม่ สามวันให้หลัง มันก็แบบเจ็ดวันนับลงเรื่อยๆป่ะ รอบนี้เป็นไอ้นี่แล้ววะ ช่วงวันแรกๆจะเป็นเกมนะแต่ว่าวันที่สี่มาไม่ใช่เกมแล้วตอนนี้วันที่ห้าละ ใช่ไหมวันนี้วันที่ห้าใช่ไหม อ๋อนั่นไงแฟนเรา ไอ้ห่าแม่งตามมานี่เลยฮะ เราชื่อไบรอันโจ โอ้โห แล้วท้าเหมือนเดิมเปียบ เหมือนเดิมเปียบ ผมต้องรีบทำอะเพราะว่าออกซิเจนลดเร็วมาก พลังงานไม่ได้ลดเร็วนะ พลังงานเท่าเดิมเลย แต่ว่า ทาร์กเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงออกซิเจนอะลดเร็วมาก หน้าหน้าหน้าแฟนเราอะเราไปทำอะไรมาวะ มันบอกว่าวิญญาณของเรา มันมันไม่บริสุทธิ์ มันไม่บริสุทธิ์ฮะ แสดงว่าตัวเราต้องไปทำอะไร ขึ้นมาเปล่า ไปทำอะไร ไปทำอะไรมาหรือเปล่า ทำให้แบบว่ามันมีบาปติดตัว และตัวนี้อาจจะเป็นตราบาปเราหรือเปล่า หรือเราเผลอไปตีลูกตีเมีย โอ้ จีสิสโอ้ย เป็นจังงัน เป็นจังงันน่ะ ปังเลย ปังเลย ตอนนี้ปังไปหมดแล้ว หมายถึงปังปีหน้าอะ จิตใจฉันปังไปหมดแล้ว What the surface like สงสัยจังเลยว่าอะไรอยู่บนผืนน้ำ อะไรก็ได้อะ แต่เป็นสิ่งสิ่งที่เจ้านั้นควรจะรู้ว่าข้างบนนั้นมันสดใสมาก ถึงโลกนี้มันถึงโลกนี้มันจะมีสี แต่ใจคนเรานะมันสีเทา อ้าว เติมสแก๊ส เติมสแก๊สเลย เติมสแก๊ส สแก๊ส ตลกเหรอ ไม่ มันอยู่ข้างล่างนี่ฮะ แล้วมันมีตรงนี้อีก โอ้โห ไม่นะ ต้อง restore power Jesus กด F สัก มัน Jesus เกือบรัวรัวไปแล้ว รัวไปแล้วเพื่อน รัวไปแล้ว รัวไปแล้ว ขอละ อย่าพึ่ง รัวไปแล้ว โอ้ มาเป็นชุด แบบชุดจัดหนัก summer sale เลยฮะ โอ้โห มาขนาดนี้ มาเป็นเด็บเทป Jesus ไม่ไหวแล้ว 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 มันยังอยู่ โอ้ยมา โอ้โห ออกซิเจนจะหมดอีก อืมโอ้โห พระเจ้า โอ้ย my god อืม มาไม่หยุดเลยฮะ ผมว่าผม ผมจะตายได้เลยตอนนั้น ผมจะรอดวันที่ห้าไปน่ะ โอ้ย ไม่ ไม่ทันละ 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 ต้องรีบละ โอ้โห double เลยเหรอ double cheese double cheese โอ้โห double cheese โอ้ย โอ้ย พลังงาน ไม่ใช่ พลังงาน โอ้ my god แค่ยี่สิบเอ็ด ผมว่า ไม่น่าทันนะ อืม ป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าแก้ อย่าปล่อย อย่าปล่อยคลิกซ้ายลูก อย่าปล่อยคลิกซ้าย มันใช้ทีละห้าฮะ ถ้าเกิดเราจะให้ชนะ ถ้าเกิดเราจะให้ชนะ เราจะไม่ต้อง เหลือน้อยมาก ออกซิเจนก็ใกล้หมด อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้ my god จีสุด คือจะหมดแล้วฮะ พลังงาน ไม่ อีกนิดเดียว สาม สอง หนึ่ง โอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์พอดี ตรงเวลาเป๊ะ พระเจ้า โอ้ย สองวันให้หลังฮะ ไม่ใช่ คือน่าจะเป็นเหลือสองวันสุดท้ายฮะ แล้วตอนนี้ตัวเรามืดมากฮะ อือหือ แล้วบ้านเก่ามากฮะ ไม่ใช่ดิ มันเป็นโรงพยาบาลใช่ไหม นั่นไงแฟนเรา แล้วคุยไงอะ แฟนเรานอนโคม่าอยู่เหรอ หรือเสียแล้ว รีบเลยฮะ ทาร์กเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง คือจากการกับไอ้พวกที่มันมันที่มันผ่านง่ายๆก็คือแบบเราแค่เปิดขึ้นมาแล้วก็ปิดเลยก็ได้ฮะ มันเราไม่จำเป็นต้องแช่ไว้หรือว่ารอให้มันไปก็ได้ฮะ มันก็จะแบบเหมือนแบบตัดหน้ามาเลยอะ แค่ทาร์กแค่ทาร์กเดียวปาไปแล้วเกือบสิบอะ เพื่อให้มันต่อเนื่อง ดีมาก เห็นปะ เห็นปะ ชัดเจนเลย เห็นสองตาสองใจ เรามองจ้องตาอยู่ เราอาจจะบอกรักกัน ไม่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  เราอย่าบอกรักกันอย่างนี้เลยว่ะจริงๆ คราวหน้าไม่ต้องบอกรักกันเลยว่ะ โอ้ โอ้ โอ้โห What โอ้โห แล้วตาย ไบรอันโจถูกพบว่าเป็น ถูกพบว่าเป็นศพอยู่ในพลอตฮะ โอ้โห แล้วแบบว่า แล้วตอนเนี้ย ทุกๆอย่างตรงนี้ฮะ จากตอนแรกที่มันสดใสอะ ตอนนี้ไม่ใช่ละฮะ มืดมนมาก อืมเอางี้แล้วกัน เอาไว้คลิปหน้าฮะ ผมจะมาจบคลิปนี้ให้แล้วกัน สัญญาว่าคลิปหน้ามีแน่นอนสำหรับเกม Submarine Simulator หรือเกมที่ เป็นเกมเรือดำน้ำจำลองการอยู่ใต้น้ำหรือลงไปใต้น้ำฮะ นั่นแหละ ก็เกมนี้ก็ได้ยังไม่จบฮะ แต่ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือชอบวิดีโอนี้แล้วก็อยากมี แล้วก็อยากทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าฮะอ๋ออย่าลืมอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะดูว่าผมจะว่าผมลงคลิปวันไหน ไม่ใช่ลงตอนไหนอะหมายถึงลงวันไหน เวลาห้าโมงทุกวันแน่นอน โอเค ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย